เสียงนกมันร้องเรียก วนบนฟ้า ใช่ไหมเสียงนกเป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ก็ อะไรไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทักทายกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมหรอก เสียงนกมันร้องเรียก วนบนฟ้า ใช่ไหมเสียงนก ตะเดากลางดอนตั้งแต่ใบอ้อยตะเป็นพุ่มเป็นพลวงนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมกดดีไอบอกแล้วครับ8 สัปดาห์ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมมืดไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุก อะไรไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทักทายกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมหลอกกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม คลิปนี้ก็นี่ครับผมให้มา ชมสวนหลังบ้านนะครับผมบรรยากาศสะเดา กลางดอนตั้งแต่ใบอ้อยตะเป็นพุ่มเป็นพลวงนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกได้คลิปวันละนิดละหน่อยก็เอานะครับผม <laughs> ให้ส่งงานวันละ2วิดีโอยาว2คลิปนะครับ2คลิปเนาะส่งเยอะยิ่งดีนะครับตะวันส่องนะครับผม ตะวันกำลังสาด แสงทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมทักทายกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปเนาะ ทักทายกันนะครับผมทักทายกันเกี่ยวก้อยจับมือกัน ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมมืดไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกหลังบ้าน <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พามาดูนะครับต้นไม้ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมทักทายกันนะครับทักทายกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกหลังบ้าน <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พามาดูนะครับต้นไม้ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะน้องหล่อนะครับผมน้องหล่อก็สะเดา กลางดอนตั้งแต่ใบอ้อยตะเป็นพุ่มเป็นพลวงนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมมืดไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุก สวัสดียามเช้าครับพี่น้องชาวเรียวนะครับสวัสดียามเช้านะครับ7 โมงนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม วันนี้น้องหล่อก็จะพา ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะน้องหล่อนะครับผมน้องหล่อก็ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็นะครับผม บรรยากาศหลังบ้านนะครับหลัง มาทักทายกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับผม <laughs> บรรยากาศ ใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับทักทายนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผมพามา ชมอะไรไปเรื่อยๆครับชมมาดูนี่นะครับผม ส่วนหลังบ้านเหมือนเดิมครับผมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศส่วนหลังบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่มาดูนี่นะครับผม ส่วนหลังบ้านเหมือนเดิมครับผมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศส่วนหลังบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่มากำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมทักทายกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะ ทักทายกันนะครับผมทักทายกันเกี่ยวก้อยจับมือกันได้คลิปวันละนิดละหน่อยก็เอานะครับผม <laughs> ให้ส่งงานวันละ2วิดีโอยาว2คลิปนะครับ2คลิปเนาะส่งเยอะยิ่งดีนะครับคอมเมนต์นะครับผมก็ พามาฟังเสียงนกนะครับมาฟังเสียงนกเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผมนะครับผมยามเช้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ให้มาฟังเสียงนกนะเสียงนกเนาะนกนะเรียกร้องเรียกฝนนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์แล้วเราก็คุยกันสนุกสนานกันไปนะครับผม อันนี้ตะเดาครับมาดูนี่นะครับผม ส่วนหลังบ้านเหมือนเดิมครับผมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศส่วนหลังบ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่มาได้คลิปวันละนิดละหน่อยก็เอานะครับผม <laughs> ให้ส่งงานวันละ2วิดีโอยาว2คลิปนะครับ2คลิปเนาะส่งเยอะยิ่งดีนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมทักทายกันนะครับทักทายกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็นะครับผม บรรยากาศหลังบ้านนะครับหลังเป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ก็ ยามเช้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ให้มาฟังเสียงนกนะเสียงนกเนาะทุกคอมเมนต์นะครับผมก็ พามาฟังเสียงนกนะครับมาฟังเสียงนกเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผมนะครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้องชาวเรียวนะครับสวัสดียามเช้านะครับ7 โมงนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม วันนี้น้องหล่อก็จะพาไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทักทายกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเราก็ มาทักทายกับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับผม <laughs> บรรยากาศไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทักทายกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเราตะวันส่องนะครับผม ตะวันกำลังสาด แสง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมมืดไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกเรียกร้องเรียกฝนนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์แล้วเราก็คุยกันสนุกสนานกันไปนะครับผม อันนี้ตะเดาครับ บ้านนะครับผมก็ถ่ายทำ บรรยากาศหลังบ้านให้พี่น้องชาวเรียวได้ชมนะครับผม อยากใหญ่เต็มเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม คลิปนี้ก็นี่ครับผมให้มา ชมสวนหลังบ้านนะครับผม <laughs> บรรยากาศ เสียงนกมันร้องเรียก บนฟ้า <laughs> ใช่ไหมเสียงนกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็นะครับผม บรรยากาศหลังบ้านนะครับหลังครับผมกดีไอบอกแล้ว8 สัปดาห์ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม ตะวันเริ่มจะสาดส่อง มาให้เราดูแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะนั่งหล่อนะครับผมนั่งหล่อก็จะเดา กลางดอนตั้งแต่ใบอ้อยตะเป็นพุ่มเป็นพลวงนะครับ ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ทักทายกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมเราเป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ก็ เป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ก็ ได้คลิปวันละนิดละหน่อยก็เอานะครับผม <laughs> ให้ส่งงานวันละ2วิดีโอยาว2คลิปนะครับ2คลิปเนาะส่งเยอะยิ่งดีนะกันไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม คลิปนี้ก็นี่ครับผมให้มา ชมสวนหลังบ้านนะครับผมบรรยากาศทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมทักทายกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะ ทักทายกันนะครับผมทักทายกันเกี่ยวก้อยจับมือกันเป็นกำลังใจน้องหล่อนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ก็ บ้านนะครับผมก็ถ่ายทำบรรยากาศหลังบ้านให้พี่น้องชาวเรียวได้ชมนะครับผม อยากใหญ่เต็มเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังทุกคอมเมนต์นะครับผมก็ พามาฟังเสียงนกนะครับมาฟังเสียงนกเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมบรรยากาศยามเช้านะครับผมนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมมืดไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกไปนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม คลิปนี้ก็นี่ครับผมให้มา ชมสวนหลังบ้านนะครับผมบรรยากาศ